อุทาหรณ์พี่ชายห้าขวบ จุดไฟแช็กขณะน้องชายสามขวบเล่นเจลล้างมือ ไฟลุกพรึบ น้องสาหัส
เป็นอุทาหรณ์อย่างดียิ่งในช่วงโควิด
ค่ะ
เราก็ล้างมือล้างเจลมาตลอดนะครับแอลกอฮอล์ก็ส่วนหนึ่งก็ใช้ล้างอยู่เช่นเดียวกันระวังครับแอลกอฮอล์บางทีนี่นะมันสามารถลุกเป็นไฟแล้วก็รู้กันอยู่นะครับนี่ลูกหลานของเราอยู่ที่สมุทรปราการนี่เอง
อืม ค่ะ อา
เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาแต่งชุดนักเรียนเรียบร้อยปรากฏว่าเอาเจลนะครับนี่นะเอามาทามือทาขาตนเองปรากฏว่ารวยลุกเข้าไม่ถึงการครับนี่พี่ชายอายุห้าขวบแล้วก็เด็กนะที่ถูกไฟลวกตามภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้กางเกงแล้วก็เสื้อนะครับไฟไหม้อยู่นี่อายุสามขวบชื่อน้องกัปตันครับ ปรากฏว่าคุณอาอยู่บนบ้านชั้นสองได้ยินเสียงหลานร้องวิ่งลงมาดูโอ้โหไฟลุกพรึบพรับแล้วครับช่วยหลานมาได้ไฟนั้นไหม้หลานครับบริเวณแขนแล้วก็ขาด้วยนะครับตนเองก็เช่นเดียวกันไปช่วยแล้วก็ต้องถูกไฟไหม้อีกอันนี้เป็นอุทาหรณ์อย่างดียิ่งเห็นไหมครับนี่เจลล้างมือครับที่วางนี้เป็นหลักฐานเพราะว่าทุกคนนั้นใช้ทั้งประเทศถามต่อไปครับมีเมื่อสักครู่นี้ไฟแช็กอยู่ใกล้ๆนี่นะอันนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับเป็นเรื่องดีแต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องร้ายเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในการควบคุมของพ่อแม่ผู้ปกครองก็ทำให้เจ้าที่กระทรวงสาธารณสุขของจังหวัดสมุทรปราการออกเยี่ยมเด็กวันนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้อาการเด็กนั้นปลอดภัยแต่เป็นอุทาหรณ์อย่างดียิ่งครับ
อา อา ใช่ค่ะ
อืม
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง